สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้พี่กาญจน์ขอจัดเป็นของหวานค่ะ กล้วยหักมุกเชื่อม ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาจัดการนะคะทำกล้วยหักมุกก่อน พี่กาญจน์ซื้อมาสามหวี สุกกำลังดีเลยค่ะ จัดการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็แช่ด้วยน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนก็ใช้สักประมาณละลายแล้วก็ประมาณหนึ่งถ้วยนะ แล้วก็เติมน้ำไปอีกสักครึ่งกะละมัง กะกะดูนะคะ เอาให้ท่วมกล้วย กล้วยหักมุกนี่เราก็นำมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ผ่าสีค่ะ เราจะเห็นว่าเปลือกเขาดูเหมือนงอมๆเนาะ แต่เวลาเราเอ่อเอาไปเชื่อมแล้วเขาจะสุกกำลังดีค่ะ นี่พี่กาญจน์ก็แช่น้ำปูนใสประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่เราใช้ทำกล้วยเชื่อมว่ามีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้มากมายเลยค่ะ ก็มีกล้วยเชื่อมของเราเนี่ยค่ะ อ่า อันนี้ประมาณสามหวีนะคะ ต่อมาค่ะ ใบเตยก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ใบค่ะ เตยของเราก็จากสวนเนี่ยแหละค่ะ แล้ววันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงของมิตรผลนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ ต่อมานะคะ เราก็เอานะคะ เอ่อ หม้อหรือว่าจะเป็น เอ่อ กระทะก็ได้ค่ะ กระทะทองได้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำไปสักสองร้อยกรัมนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงของเราลงไป หนึ่งกิโลนะคะ อันนี้จะใช้ไฟปานกลางค่อนข้างอ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เราก็หั่นใบเตยใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ ให้เหนียวนิดนึง ไม่ต้องมากนะ ไม่ต้องเป็นยาง เอ่อ ไม่ต้องเป็นดอกหมากนะคะ ค่อยๆเคี่ยวนะคะ พอเดือด เอ่อ เป็นดอกหมากนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อ่า พี่กาญจน์ก็สาธิตให้ดู อ่า สักประมาณสักสามนาทีอะค่ะ อ่า กะเวลานะคะ ประมาณสักสามนาที อ่า แล้วเราก็ใส่กล้วยหักมุกนะคะ ที่เราแช่น้ำปูนใสไว้นะคะ เอ่อ ลงไปได้เลยค่ะ เวลาเราจะเอาออกจากน้ำปูนใสนะคะ ก็ให้ล้างน้ำหนึ่งน้ำนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ยังใช้ไฟปานกลางก่อนนะคะ เราเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ากล้วยเขาไม่จมก็เราก็เอาทัพพีกดเอาไว้ก่อน จะใช้เวลาเชื่อมประมาณนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ลดไฟนะคะ ถ้าเขาเดือดมากเราก็ลดไฟลงนะคะ ให้ ให้ไฟเขาค่อนข้างมาทางอ่อนนะคะ เราจะสังเกตนะถ้าเราถ้าเราเชื่อมเอ่อด้วยน้ำตาลทรายแดงสีเขาก็จะสวย เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ แล้วก็กล้วยหักมุกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะหายากนิดนึง ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยหอมนะ ส่วนใหญ่กล้วยหักมุกเนี่ยก็จะไปเจอในงานมงคลนะคะ เวลาเขาแห่ขันหมากก็ต้องมีกล้วยหักมุก เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ เป็นเงา นี่ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ พอสุกได้ที่เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทานแบบอุ่นๆนะคะ โอ้โห อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถามทำไมว่าต้องทานอุ่นๆ ก็ทานร้อนไม่ได้นะคะเพื่อน ปากพองแน่นอน ชิ้นแล้วก็หั่นกำลังดีนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดู จะทานกับกะทิใช้กะทิราดก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้ที่สวนพี่การไม่ได้ไม่ได้ซื้อมะพร้าวไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นการสาธิตวิธีเชื่อมกล้วยให้เพื่อนๆดู ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าก็ใช้วิธีการเชื่อม แบบนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยหักมุกเชื่อมของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ